หลังจากที่เราได้ไปเข้ากรรมฐานที่วัดถ้ำแห่งหนึ่งในจังหวัดสระบุรี เป็นเวลาสิบวันเต็ม จึงตั้งใจจะน้อมนำบุญกุศลนั้นมาถวายสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่จังหวัดสระบุรี นั่นคือรอยพระพุทธบาท ที่เขาสัจพันธ์หรือสัจพันธ์คีรี ในวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี ที่แห่งนี้เป็นสถานที่สำคัญมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพราะที่นี่มีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับองค์สมเด็จพระบรมศาสดา นั่นคือรอยพระพุทธบาทเบื้องซ้ายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รอยพระพุทธบาทนี้ถูกค้นพบในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในสมัยพระเจ้าทรงธรรมแห่งกรุงศรีอยุธยา ซึ่งรอยพระพุทธบาทแห่งนี้ก็มีตำนานมาแต่เก่าก่อนว่า ที่นี่เป็นที่อยู่ของฤาษีสัจพันธ์ ฤาษีท่านนี้มีลูกศิษย์ลูกหามาก แต่มักจะสอนคนด้วยมิจฉาทิฏฐิ พระพุทธเจ้าได้เสด็จมาสู่สุวรรณภูมิประเทศ ในพระวสาที่ ยี่สิบสอง ในวันเพ็ญขึ้นแปดค่ำเดือนอ้าย พระองค์มาตามการอาราธนาของพระภิกษุปุณณะ พระอรหันต์แห่งสุนาปรันตะ ตอนนั้นเมื่อพระองค์เสด็จมาสู่ที่นี่ พระองค์ได้ทอดพระเนตรเห็นสัจพันธ์ฤาษี เห็นว่าฤาษีท่านนี้จริงๆแล้วเป็นผู้มีปัญญา มีอัธยาศัยสามารถจะบรรลุอรหัตผลได้ พระองค์จึงมาโปรดสัจพันธ์ฤาษี จนทำให้สัจพันธ์ฤาษีนี้บรรลุเป็นพระอรหันต์ แล้วก็ติดตามพระองค์ไปไปพร้อมกับคณะพระปุณณะไปสู่ที่สุนาปรันตะ พอไปถึงที่นั่นก็ไปพักที่มกุลการาม อารามในสวนมะลิอยู่สามคืนด้วยกัน และพระองค์ก็เสด็จไปตามที่ต่างๆ จนวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนอ้าย ปีเดียวกัน พระองค์ท่านเสด็จกลับมาผ่านมาถึงที่นี่ และสั่งให้พระสัจพันธ์ได้อยู่ที่นี่ ด้วยพุทธฎีกาว่า ในอดีตเธอได้ทำให้คนเป็นมิจฉาทิฏฐิมากมายด้วยความเชื่อที่ผิดของเธอ บัดนี้ขอเธอจงอยู่ที่นี่เถิด เพื่อสร้างทางสู่พระนิพพานให้แก่คนเหล่านั้น ดังนั้นท่านสัจพันธ์จึงได้กราบพระพุทธเจ้า และก็น้อมรับพุทธฎีกา แต่ก็รู้ว่าต่อไปจะไม่มีโอกาสได้พบพระองค์อีกแล้ว จึงได้ขอสิ่งนั้นเป็นเครื่องแทนเป็นอนุสติจากพระองค์ ก็คือรอยพระพุทธบาท พระองค์ก็ทรงเมตตาประทับรอยพระพุทธบาท โดยการอธิษฐานพระบาทซ้ายให้ใหญ่กว่าของจริงประมาณสามเท่า เพราะท่านสัจพันธ์ต้องการได้รอยพระพุทธบาทขนาดใหญ่ คนทั่วไปจะได้เห็นเป็นอัศจรรย์ ถ้าเป็นรอยขนาดเท่าของจริง คนทั่วไปอาจจะไม่เห็นว่าแปลกอะไร ดังนั้นพระองค์จึงได้อธิษฐานให้มีรอยพระพุทธบาทปรากฏขึ้น พร้อมด้วยซี่ดุลธรรมจักรและมงคลร้อยแปดประการ นับแต่นั้นพระพุทธบาทจึงได้ประดิษฐานอยู่ณ เขาลูกนี้มาตลอด ในช่วงแรกคนก็บูชาพอผ่านมาหลายร้อยปีที่นี่ก็ถูกทิ้งร้างไปจนมาค้นพบอีกครั้งในสมัยของพระเจ้าทรงธรรมนั่นเองส่วนรอยพระพุทธบาทที่เรามาได้เห็นอยู่ทุกวันนี้เป็นรอยพระพุทธบาทจำลองเพราะของจริงอยู่ด้านใต้รอยพระพุทธบาทจำลอง รอยพระพุทธบาทนี้ได้รับการยืนยันจากพระเถระเกจิอาจารย์หลายต่อหลายรูปด้วยกัน อย่างหลวงปู่ปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยา